มาแม่ดูก่อน เอาลูกอ่ะ พี่จอนหิวใช่ไหม ใครกัดกันเมื่อกี้อ่ะ ใครกัดกัน ใครกัดกัน บอกมาสิ พี่จอนกัดกันหรือใครกัดกัน ลูกไม่กัดกันนะลูกนะ พี่จอนไม่กัดกันนะคะ ลูกหายดียัง พี่จอนหายดียัง พี่จอนหายดีแล้วใช่ไหมคะ นั่น แม่เห็นแมวหนึ่งตัวอยู่ แม่เห็นแมวหนึ่งตัวอยู่ เอากินลูกกินกินอุ้ย มอมแมมหมดเลย คนหล่อแม่ มอมแมมหมดเลย หากินกินกินลูก ไหน อุ้ยไหนไหนมันมาใช่ไหม เดี๋ยวแม่ตีมันเลย กินไม่ต้องห่วง ไม่มีใครมากินกับหนู จอนให้จอน พี่จอนจอน หิวข้าวนะสิ ใช่ไหม ลูกไม่ต้องทะเลาะกันนะลูกนะ เอากินเลยลูกกิน โอ้พี่จอนคนเก่ง กินให้หมดนะลูกนะ จอนเอ้ย ลูกอย่าไปทะเลาะกันนะลูกนะ เดี๋ยวเจ็บตัวนะลูกนะ เข้าใจไหมคะ เออ กินกิน โอ้โห ไหนมือหายยัง มือพี่จอนหายยังลูก ฮะ เออ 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 เอากินกินกินลูก น้องวันดียังไม่มากินเลย ดูอร่อย ให้กินกินไม่ต้องกลัว มันไม่มีใครมา มีแค่นกมา หิวนะสิ อ่ะ เอาลูกอ่ะ เอากินลูกไม่มีใครมากินกินกิน นกเข้ามาเฉยๆ ไม่ต้องไปสนใจเขา พี่จอนเอ้ย งัวเสียงเขียว กินให้หมดลูก จอนกินให้หมดค่ะ อร่อยไหมอ่ะกินอิ่ม อู้ดูขี้ตาเธอสิ ไหนน้องวันดีอยู่ไหน น้องวันดีกลัว น้องวันดีลงมาไม่ได้ นะ น้องวันดีกลัว โอ้ยเสียงเคี้ยว เสียงเคี้ยวพี่จอน อือหือ อิ่มยัง ไปแล้ว พี่จอนไปแล้วเดิน โอ้โห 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 ไหน ไหน ไหนมันอยู่ไหน โอ้โห โอ้โห จอนจะไปไหนลูก